เกตตี้รสเด็ดมาแล้ว โอเคนี้สำหรับ น้องกัปตัน น่าอร่อยมากเลยโอ้กินเลยเหรอไม่รอเลยเหรอลูก โอเค ชิมกินด้วยสิลูกอร่อยไหม
อย่าพ่ออย่าเพิ่
สมกับที่รอคอยไหม
งเอาไปไหนมาก่อน
ครับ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 เอากินเลยลูกกินเลย
อร่อย
อร่อยไหมลูก อร่อย กินให้เยอะๆกินให้หมดนะ
ซึ่งมันยาว
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ออก้า กัปตัน เย
Channel
้
โอเค วันนี้พ่อได้มีโอกาสที่จะทำเมนูอาหารให้เด็กๆกินคือพี่ออก้ากับน้องกัปตันเนี่ย
ใช่
อาจจะกินเมนูนึงบอกพ่อมาหลายวันแล้วแหละแต่ทีนี้พ่อยังไม่มีโอกาสที่จะทำให้กิน
Okay.
วันนี้มีโอกาสที่แบบเหมาะเจาะพอดีเลย พ่อก็เลย ทำตามใจเด็กๆจะกินเมนูอร่อยอร่อยคือเมนูนี้ก็คือ
สปาเกตตี้
เย้ ใครอยากกินใครอยากกิน โนโอเคโอเค และทีนี้วัตถุดิบพ่อก็ได้เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วมีอะไรมั่งเรามาดูกันอันนี้คืออะไรครับ
เนื้อหมูสับ
Okay.
โอเค เนื้อหมูสับนะครับพ่อได้ซื้อมา
สับสับ
โอเคและอันนี้อะไรอีกครับ
มะเขือเท
มะเขือเทศและอันนี้อะไรครับ
ศ หอมหัวใหญ่
เก่งมากอันนี้เป็น ผักเพื่อสุขภาพด้วยและอันนี้คืออะไรอีกครับเด็กๆซอสมะเขือเทศอันนี้เอาไว้มาทำเป็น
แข็งแรงด้วย ซอสมะเขือเทศ
Okay.
น้ำซอสสปาเกตตี้นะครับ แล้วอันนี้คือ
น้ำมันมะพร้าว
โอเคน้ำมันมะพร้าวคือน้ำมันมะพร้าว คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยพ่อจะเอามาทำแทนน้ำมันพืชนะครับ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะไม่มีคอเลสเตอรอลเลย เอามาแทนทำแทนน้ำมันพืชยิ่งดีเลย
Okay.
และขาดไม่ได้
ไอ้ที่ขาดไม่ได้คือ
เส้นสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ อันนี้คือเส้นสปาเกตตี้ที่จะทำเมนูนี้
ยังไม่ได้กินตั้งนาน
ยังไม่ได้กินตั้งนานแล้ว
ยังไม่เคยกินไม่เคย
ก็เหรอ โอเคโอเค เพื่อจะไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับ
ไปทำกันเลย
พ่อได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เสร็จแล้วเราเตรียมตัวไปทำกันเลยเย
เย้
้ โอเค ทีนี้ก็วัตถุดิบ เราก็ต้องมาหั่นก่อนนะครับ วัตถุดิบ หอมหัวใหญ่ ซอยก่อน ซอยให้มันบางประมาณครับหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆเพื่อให้มัน เวลาทำให้มันกินแบบไม่ต้องทำใหญ่มากประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นของใหญ่สองลูกสองคนนะครับ ลูกเต๋าพอสวยงาม
Okay.
ทีนี้ก็จะเป็นการ หั่นมะเขือเทศ เป็นลูกเต๋าเหมือนกันนะครับหั่นมะเขือเทศให้มันเป็นลูกเต๋า
Okay.
อร่อยอร่อย อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ล้างหมดจดคือของล้างทำการล้างความสะอาด ลูกเต๋าดีกินงาม โอเค ทีนี้พ่อได้ทำการหั่น เขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่ให้มันเป็นลูกเต๋าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ขั้นตอนต่อไป พ่อก็จะได้ ต้มเส้นสปาเกตตี้
Okay.
พ่อได้ตั้งน้ำรอไว้แล้วครับโอเครอน้ำเดือดอีกนิดนึง แล้วทีนี้เราก็จะได้มาต้มเส้นกันโอเคไปลุยกันเลย โอเค น้ำเริ่มเดือดแล้วทีนี้พ่อก็ จะใส่น้ำมันมะพร้าวด้วยนะครับ
Okay.
เพื่อป้องกันไม่ให้ เส้นจับตัวกัน โอเคใส่น้ำมันมะพร้าวไปนิดนึง แล้วก็จะเป็นเกลือนะครับ พ่อก็จะใส่เกลือ ลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติให้เส้น ใส่ประมาณนี้ก็พอนะครับ โอเค จะเป็นเส้นนะครับเส้น ก็จะใส่2ห่อเลย ก็กินทั้งหมด บ้านกินทุกคน2ห่อไปเลย จุกๆกันไปเลยนะครับ กินอย่างจุใจอย่างอร่อยอร่อยอาจจะเลอะเทอะนิดนึงเมนูนี้นะครับเมนูนี้เป็นเมนูเลอะเทอะของเด็กๆ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน โอเค ปิดฝาไว้ให้เดือดหน่อยนึงนะครับ เส้นนี้ต้มประมาณ 15-20 นาทีเลยนะครับถึงจะสุกดี
Okay.
ไม่งั้นถ้าไม่สุกมันก็จะแข็งๆนิดมันจะทำให้ ท้องอืดนะครับทำให้สุกไปเลยประมาณ 15-20 นาทีเลย ชมไว้ โอเค ทีนี้เส้นก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านไป
Okay.
20 นาทีนะครับ คราวนี้ ก็จะได้ทำการปิดแก๊สต่อ แก๊สเสร็จแล้วก็พ่อก็จะได้ตั้งพัก เส้นไว้ในน้ำเย็น เพื่อรอทำน้ำซอสต่อไปโอเคขั้นตอนต่อไปไปดูกันเลย ขั้นตอนต่อไปทีนี้พ่อก็จะได้ผัดน้ำซอสแก๊สก่อน ขั้นตอนผัดนี้ต้องใช้ไฟกลางนะครับถ้าใช้ไฟแรงอาจจะติดกระทะหรือว่าอาจจะไหม้ก่อนสุก
Okay.
ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป โอเคก็ประมาณแค่นี้ ทำให้ทั่วกระทะก่อนนะครับ เพื่อจะได้หมูสับจะได้ไม่ติด ไฟกลางนะครับไฟกลาง
Okay.
แนะนำให้ใช้ไฟกลาง ใส่หมูลงไปเลย โอเค พยายามเกี่ยหมูให้แตกครับให้จับกันเป็นก้อน ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกทั่ว หมูจะหมูผัดก็ใช้เป็นไม้นะ เป็นไม้แทน เพราะว่าไปใช้เป็นพลาสติกแล้วทีนี้มันโดนความร้อนมันละลายไปเรื่อยละลายไปเรื่อย เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นไม้แทน พยายามจะปล่อยทิ้งไว้ครับพยายามคนผัดไปเรื่อยๆให้หมูมันสุกทั่ว
Okay.
น้ำมันมะพร้าวไม่มีกลิ่นเลย หอมหอมหมูสับเลยนะครับ ใกล้จะได้ที่ละ หน่อยหนึ่งผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สุกใช้เวลาไม่นานครับแต่ย้ำก่อนเลยว่าต้องใช้ไฟกลางห้ามใช้ไฟแรง โอเคดูแล้วมันจะสุกแล้วขั้นตอนต่อไป หอมใหญ่ลงเลย
Okay.
หอมใหญ่ลงผัดให้สุกครับให้สีหอมใหญ่มันออกเป็นสีใสๆหน่อย ผัดคลุกเคล้าเข้ากันกับหมูสับ หอม หอมกลิ่นในหอมใหญ่ น้ำจากหมูและหอมใหญ่ออกมา โดย ต่อไป เติมน้ำลงไปเลย เติมน้ำลงไปเลยนะครับ จะได้น้ำซอส ประมาณนี้เติมน้ำประมาณนี้ก็พอ
Okay.
ทีนี้น้ำเดือดแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไป เราจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะมันอาจจะเปรี้ยว
Okay.
แต่มันมีซอสสำหรับสปาเกตตี้ซอสสปาเกตตี้สำเร็จ แต่พ่อซื้อหาซื้อไม่ได้ก็เลยต้องเอาเป็นซอสมะเขือเทศมาทำเอง สี ขวดนี้หมด หลังจากนั้น ผมก็จะเอามะเขือเทศลงไป เพิ่มความหวานของมะเขือเทศ คนคนคนให้เข้ากันเลย เดือดปุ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 ดเลยทีนี้ เป็นการ ใส่เครื่องปรุงลงไปอีก
Nope.
นี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาล
Okay.
นี่ใครชอบหวาน หวานมากหวานน้อยก็ใส่ตามต้องการเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหวานมากมันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดๆ โอเค ใส่ลงไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยชิม ว่ามันจะหวานมากหวานน้อยเท่าไหร่ ผงปรุงรส นัวๆหน่อยโอเคแค่นี้พอ ใส่เยอะก็ไม่ดี ต่อไปก็เป็นเกลือนะครับ เกลือนิดหน่อย มี หวาน เปรี้ยวเค็มนิดๆ แล้วก็ ซอส ปรุงรสนะครับ
Okay.
นี่ทีนี้เราก็คน คนเลยโหสีสัน น่ากินมาก หอม หอมหอมหอม โอเค ปรุงรสเสร็จแล้วทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการชิมนะครับ หอม อร่อย หวานนำเปรี้ยวตามนิดๆเค็มไม่หน่อย โอเครสชาติแค่นี้ก็พอละได้ละ อร่อยละ ทีนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เสิร์ฟ พอสปาเกตตี้เสร็จแล้วทีนี้พ่อก็จะได้จัดจาน ให้กับเด็กๆ ให้กับเด็กๆ โอเค นี่ เส้นเสร็จ นี่แล้วก็ตักน้ำซอสราดไปเลย ช่ำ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  โอ้น่ากินมากเลย โอเค นี่สปาเกตตี้รสเด็ดมาแล้ว
เย้
โอเค ให้พี่ออก้าก่อนนะ
โอ้
นี่สำหรับ น้องกัปตัน โอ้น่าอร่อยมากเลยโอ้กินเลยเหรอไม่รอเลยเหรอลูก
ใช่
โอเค ชิมกินด้วยสิลูกอร่อยไหม
อย่าพ่ออย่าเพิ่ง
สมกับที่เราคอยไหม
เอาไปไหนนะพ่อ
ครับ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 เอากินเลยลูกกินเลย
อร่อย
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย กินให้เยอะๆกินให้หมดนะ
เส้นมันยาว
อ่ะม้วนสิลูกม้วนครับม้วนม้วน ม้วนอย่างนั้นแหละลูก โอ้ย
Okay.
อร่อยอร่อยอร่อยไหมครับกัปตัน
อร่อย
อร่อยกินเยอะๆลูกกินเยอะๆนี่ทำให้สุดฝีมือพ่อเลยนะเนี่ย ยกไลค์กดไลค์กดไลค์อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวกินมานานแล้วใช่ไหมลูก โอเค
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ
Okay.
โอเค
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยเหรอลูกโอเคทั้งนั้นล่ะเราขอเราจบคลิปกันเลยดีกว่าแล้วจะได้กินอย่างอร่อยอร่อยโอเคไหม
โอเค
โอเคแล้วทีนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด
กด Subscribe และอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืม
กดกระดิ
กดกระดิ่งติด่ตามคลิปของพวกเราด้วยนะครับเพื่อไม่ให้
ง
พลาดคลิปดีๆหรือว่าคลิปต่อไปที่เราจะทำให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้ชมกันโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้
เจอกันใหม่